เอาเฮามาเว้าเรื่องรายละเอียดในการปั่นนา การปั่นนาเนี่ย อีกหนึ่งหนึ่งหม่องที่สำคัญเลยก็อยู่ขอบคันแท่ฝั่งนี้ ขอบคันแท่ฝั่งนี้เสร็จปุ๊บกับอยู่ขอบฝั่งตรงข้ามนะ ขอบเนี่ยมันเป็นหม่องที่รถแล่นผ่านอยู่ตลอดนะครับนะ กว่าสิปั่นรอบกลางให้เบิดเนี่ย หม่องนี้มันจะแล่นแล่น แล่นผ่านหลายรอบเอาง่ายๆหลายรอบปั่นจนเป็นผงบุรไปอยู่หม่องนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของมันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน ฮอดหม่องอะนะ ฮอดหม่องไอ้นี่เฮาแล่นพอเฮาแล่นตัดมานี่ยกขึ้นเลย ยกขึ้นน้อยๆยกให้อันนี้มันลอยดินนะ เพราะว่าถ้าเฮาปั่นซ้ำหลายรอบเนี่ย มันสิเป็นแอ่งหม่องนั้นนะ เพราะว่านั่นเลยรอบสุดท้ายเฮาก็ได้แล่นตัดอยู่แล้ว ฝั่งนั้นก็คือกัน ฝั่งนะ เพราะว่ารถมันแล่นผ่านหลายรอบถ้ามึงปั่นไปจนมันเบิดอันนี้ มันสิเป็นแอ่งลง ฮอดหม่องนั้นคือยกขึ้น ยกบ่ต้องยกขึ้นหลาย เออ ยกยกประมาณนั้นล่ะ นะก็จะประมาณนี้นะครับ รอบมันอันนี้มันแล่นผ่านหลายรอบอยู่แล้วนะ บางเทื่อน่ะโรตารี่มันกวาดดินออกเด้จากหม่องนั้นน่ะมันกวาดดินกวาดดินมาเรื่อยๆนะ เบิ่งแปลงบักใหญ่ กว่าสิวน นะ ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยเพื่อนๆหม่องนี้นะ เพราะว่าโรตารี่บางบางเทื่อมันจะกวาดดินออกมาจนหม่องนั้นมันสิเป็นแอ่งพอมันเป็นแอ่งแล้วเฮาเหลียวเบิ่งเนี่ยมันจะบ่งามฝั่งนั้นก็คือกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทั้งฝั่งนั้นทั้งฝั่งนี้พอเฮาแล่นมาปุ๊บเนี่ย มาฮอดหม่องนี้เฮาต้องยกขึ้นยกโรตารี่ขึ้นนิดนึงพอให้มันวิดดินซื่อๆ นะแล้วเฮาก็เอามาลงหม่องโค้งเนี่ย พอฮอดหม่องโค้งปุ๊บก็ลงปั่นไปปกติเลย นะก็จะมีประมาณนี้ทั้งหน้าตมทั้งหน้าดินแห้งครับ อันเดียวกันใส่อันเดียวกันได้เลยนะหน้าตมเนี่ยขี้ดินแห้งไปเร็วแต่เฮาแล่นหลายรอบเนี่ยแล้วบ่ยกออกเนี่ยแบบมันจะเป็นแอ่งอ่ะเพราะฉะนั้นฮอดหม่องนี้ต้องยกซอยครับเพราะว่ารอบสุดท้ายมันต้องได้แล่นตัดอยู่แล้ว ฝั่งนั้นก็คือกัน เนาะ ก็ประมาณนี้รายละเอียด เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝาก พี่ๆ ทุกคน <laughs> เออ พ่นผู้เดียววะ ไปพ่นแล้ว การเก็บรายละเอียด ปั่นน่ะมันปั่นคือกันเบิดครับเพื่อนๆ แต่ว่าการเก็บรายละเอียดเนี่ย มันจะแตกต่างกัน บางคนมักง่าย บางคนก็มองข้ามไป บางคนบ่ได้มักง่ายดอก แต่ว่ามองข้ามไปแบบมันคิดบ่คิดบ่ถึงคิดบ่พ้อแหม เออเฮาก็เก็บเอารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะ เพื่อให้งานออกมาให้ดีที่สุด เท่าที่มันสิดีได้ ส่วนขอบตรงนี้บัดนี้ ขอบหลุมหม้องนี้นี่เห็นบ่ เวลาเฮาไถสาดเข้าไปมันจะมีร่องอยู่นี่ เฮาสามารถแล่นซ้ำได้เลยตรงนี้แล่นซ้ำไป สมมุติหน้างานหม้องนี้มันเบิดแล้ว แต่ว่าหม้องนั้นยังเหลือหลายเฮาสามารถแล่นซ้ำไปเลย เพื่อให้มันตีดินออกมาตรงขอบนี้บ่ให้ขอบนี้มันเลิกจนเกินไปนะครับ